พิ่นเลยมาให้ออกจากเซียมซี
จาก จุดธูปเสี่ยงทายก็ไม่มีตัวเลขขึ้นนะคะท่านผู้ชม
น่ะ
ก็เลยมาขอจากเสียมซีได้
เนาะ
สงสัยว่า
9559 นะคะ
ในธูปน่ะมันสิบ่ถูกมันสิบ่ออกเพิ่นก็
ค่ะ
บ่ออก
เลยบ่ให้เห็น
เดือนสกาวก็เลยคลิปเดียวกันนี่
เพิ่นสิมาให้เสี่ยงเซียมซีเอา
เสียงซิมซี่ได้
เนาะ
95เนาะ95
เพิ่นอาจจะบ่ได้ให้
พอเสียงแล้ว
จ้ะ
คนก็ลุกอยู่เด้แต่ว่าลมมาพอดี เสียว่าเพิ่นสิให้ดอกสองตัว59เสียวสามตัวอยู่บ่
เอาสามโต้เลยเนาะ
อ๋อ
เนาะ
เจ๊แดงเห็นอยู่ในธูปเป็น97หรือ95เด้
สอง
ไหน
น่ะ
ขอสองตัวสามตัว
ขึ้นหรือบ่
นั่น
เลยจ้ะ
เนาะ
เข้าไปซ่องมึงเลย
ขอ
เมื่อกี้ก็ขอได้สองตัวแล้วเนาะ
นั่นน่ะ ได้เป็น 9เป็น97เด้ ตัวนี้น้อย
เอาแต่ว่าเดือนสกาวสีเสียงอีกรอบนึงเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาอีกรอบหนึ่งเนาะเอา
เอาอีกรอบหนึ่ง
เพื่อเป็นสามตัวเนาะ
สักตัวหนึ่ง
นั่นแหละ
ที่แรกก็9แล้วก็มา5แล้วต่อมาจะเป็นอะไรอีกเนาะ
เอาสามตัว
สามตัวเนาะค่ะ
เอาสามตัวแล้วเอาสามตัว
เอาแต่ได้ธูปนั่นเห็นเด้
เพราะว่างวดก่อนได้สามตัวเนาะ
ในธูปน่ะเห็น 57ชัดๆเลย
งวดนี้ขอสามตัวอีก
อ๋อเดี๋ยว
นี่ถูกหันบ่เจ๊
157หรือ 257หรือ 97 เดี๋ยวต้องเอา
เออ เออเดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งเดี๋ยวขอเสียมซีก่อนเนาะ
หาใหม่กัน
ขอเสียงซิมซี่ขอสามตัวเด้อ
ขออีกตัวหนึ่ง
สามตัว
เอาเด่นใส่เจ้าของพอดี
หล่นแล้ว
เอาตกมาอีกเป็นสามท่านผู้ชม
สาม
สาม
โอ
สาม้
เอามันเทียบกันปะเนี่
เลขสวย
สวย
ยเอามาเทียบกัน
เนาะเอามันกับเขาพอดีตัว
เลขสวยครับ
เข่าเปี้ย
นี่
593 953
953
เก้ามาก่อนเนาะทีแรกเนาะ
ที่แรก เสียงครั้งแรกได้9ครั้งที่สองได้5 ครั้งที่สาม
จ้ะ
ได้สาม
ได้3ค่ะท่านผู้ชม
สามตัวก็
สามตัว
สามห้าเก้าเก้าห้าสามนะคะ
953
เอาที่ไอเนี่ยก็เฮ็ด จังไรก็นี่แหละสามตัวตรง
อ๋อ
เนาะ
จ้ะขอให้ได้นะจ๊ะเนาะ
เสี่ยมซีได้สามตัวนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ได้ตัวไหนเบิ่งน้ำ
สาม
สาม
แน่
953
ตัวนะครับ
บัดนี้
นะคะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะ
ผมสามตัวครับ
953นะครับ
คะเพราะว่า
ท่านผู้ชมครับ
953นะครับผม
ท่านจะให้สามตัวนะคะท่านผู้ชม
เดือนสกาวเสียงเดือนสกาวเสียงแซมซี่กับท่านผู้ชม
สามห้าเก้า
เสียมซี่นะครับ
ครั้งแรกได้ 9 ครั้งที่สองได้ 5 ครั้งสาม
เป็นผู้ที่โชคดีนะครับที่เอาน้ำแดงมาถวาย100 ขวดนะครับ
ได้ 3 ค่ะ
นี่นะครับ
คือเดือนสกาวนะ
พิจารณา 359 953
เอานี่เอา
เสี่ยมซีได้
นี่ค่ะ ครั้งแรกตกลงมา
953นะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับผม
ก็เป็นตัวเลขที่สวยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมน่าลงทุนเหมือนกันนะคะ
359นะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ
953หรือ9
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า
พิจารณาเอาค่ะเนาะ
แล้วแต่เนาะ
ขายบ้าน
ค่ะ
งวดนี้
ขายที่
สลับเอา
จะได้
ที่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็ได้ค่ะสลับเอา
สลับไปสลับมา
เฮ็ดหกกลับก็ได้ค่ะเนาะ
ได้สามตัวตรงๆอีกนะคะ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ
ครับ เดี๋ยว
ค่ะโชคดีค่ะ
พาไปส่อง
ถูก
ธูป
เนาะ
เจเห็นเป็นตัวไหนนะเจแดง
เอามาเบิงด้วยเดือนสกาวเดี๋ยว เดือนจะกาวครั้งแรกเห็นครั้งแรกเป็น9เนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกเป็นเก้าค่ะ
ครั้งที่สองได้หาครั้งสามได้สาม
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามักอยู่เด้
359เนาะค่ะ มี 953 539จับเอาเนาะค่ะ
539จับคู่สลับไปสลับมาเนาะ
สลับจับวิน เนาะเสี่ยงโชคล่องเบิงเพิ่นบ่ให้จากธูปเพิ่นอาจสิให้จาก
เนาะ
แต่ว่าเจ๊แดงเห็นในธูปแล้วเอาผลไม้ออกไปด้วย
359
เอาผลไม้ออกไป
ท่านผู้ชม วันนี้
เดี๋ยวเจ๊แดงสิมันได้มาเสี่ยงเซียมซี่อยู่
โอลาท่านสักหน่อยเด้อ
สาธุขอ3ตัวตรงเนาะ
สาธุ ครับ
เอาล่ะ ลาเพิ่นได้
เสสังมัง ลาเป็นบ่เสสังมังคลัง
เฟส
มังคลาเป็นอยู่
ยาจามิอ่ะ
เสสังมังคลายาจามิ
เดี๋ยว
สาธุ เอา
ยกออกไปเดือนสิไปส่องธูป เจเห็นแล้ว
ให้เจส่งก่อน
เนี่ยเลี้ยวไปแต่ไกลๆเห็นชัดเลย
ให้เจส่งก่อนเดี๋ยวค่อยส่งนำกันนะ
เอา
สาธุ
เอามาเบิง
เอากินมานี่
หลวงพ่อสาธุสาธุหลวงพ่อเดี๋ยวขออนุญาตส่ง
มาเบิง
กินอะไรก่อนก็กิน
มองมาแต่ไกลๆคือเห็นเป็น57
นั่นเดี๋ยวมีดเอามีดโต้นั่น
เนาะ มองมาไกลๆบ่เห็นบ่
เห็น
เห็นว่าเป็น57เป็น157ไหมที่แรกนะ
ตัวนี้หายแล้วเนาะ มีอยู่บ่
ส่องไกลๆเห็นอยู่มาส่องไกลบ่เห็นเลย แต่ว่าก็เป็นเงาเป็นตัวอยู่เด้
กดอย่างเดียวเท่านั้นครับ
บ่มีก็อาจสิให้โชคทางอันเสียงเซียมซีล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันมีมันเก่าแล้วต้องซื้อแบบใหม่ๆมันเนาะ แต่ว่าก็
เพิ่นตั้งสิบ่ให้มั้งตัวตรงธูปนี่
ซ้ำ อย่าจับ
พลิกกลับทางนั้นบ่ได้เนาะ
มันมีทางนี้
มันเป็น 157เด้
157ดิ
แม่น ตอนส่องมาแต่ปุ่นนั่นหั่นน่ะเบิ่งไกลๆยังเป็น157ท่านผู้ชมว่าบ่879
อ๋อมองเห็นเป็น 879
นี่ นี่ 879
อืม
นี่879เบิ่งเท่าในซับ
8
ชัดเจนเลย
9
เอาเครื่องอื่นส่องมึงเนาะ
เบิ่งนะเจเห็นตรงไหนนะ
นี่นี่นี่
โอ้ชัด
นี่เลข8นี่เลข7นี่เลข9
อ๋อ
คือหยดเทียนหยดไว้เลยค่ะ นี่
ใช่เลยนะ
879
879เนาะเจ๊เนาะ
งาม
ให้เดือนสกาวเบิ่งเห็น879เหมือนกันไหมเนี่ย
ก้มไหลกับเมื่อยค่ะท่านผู้ชม
กำลังส่งเดินสกาวกำลังส่งนี่นะ
กำลังซองอยู่ค่ะกำลัง
กำลัง
คะท่านผู้
ทำ
ซอง
ชมตรงจุดนี้เจ๊แดงก็มองเห็นเป็น879นะคะท่านผู้ชม
สมาธิอยู่ครับตอนนี้ แบ่งกันสองนะ
ก็ส่งไปกับเจ๊แดงกันนะคะเผื่อว่าจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ
879
ค่ะ
ด้วยตาเปล่าก็ยังชัดอยู่นี่
เห็นห้า
เป็นคราบสีเหลืองขึ้นค่ะ
ห้า
จ้ะ
เห็นบ่
879
นี่เห็นได้โทรศัพท์บ่
ตัวใด
5 52ท่านผู้ชม52 52อย่าลืมว่า52นี่5กับ2 2กับ5เป็นตัวเดียวกันแต่ว่า5นี่ชัดแต่2นี่มันคล้ายๆ5แต่ว่าก็เป็น2 52อยู่ตรงนี้นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเห็นคือเดือน
52ดังคัก
เนาะ
สกาววะแต่ว่า
เห็นเห็นบ่อย
52นี่ค่ะ
ตอน
พิจารณามาแล้วแต่ว่า
นั่นแหละ
เราขึ้นมาครั้ง
อืม
นี่
วันแรก
อืม
2552
52 ตอนท่านได้รูปมันเห็น
อืม
ปูก็บอก 25เนาะ
75 ตอนรูปแล้วเห็น 52ค่ะท่านผู้ชม นี่
นี่เทียนให้จะงามเอา
เอา
ถ้าเป็นสามโต้จังไหนนะตีจังไหนเนาะเนี่ย
525
525หรือ 527
เนาะ 525แต่ว่าเห็น2นี่ นี่ นี่เด้อ นี่เห็นบ่นี่ดิเห็นบ่นี่โอ้ยมองตัวตาเปล่าเห็นเลยนี่
สอง
นี่ นี่2นี่นี่
เห็นอยู่เลขสองนี่
กับ 52 นี่
เห็นแต่เลขสองเอา
เนาะ มันสิหามอยู่บ่
ไปจุดธูปไปจุดธูปไว้แม่
อ่ะเดี๋ยวสกาวจุดธูป
ป่านนี้แล้วละป่านนี้
เอามาส่องเอาเบิ่งตรงหันแต่ว่า 52น่ะเอา
ไปเอาที่ทูบ 79
เจ๊แดงเห็นอะไร879
879ตัวนี้สีเหลืองนี่879นี่เลข 8ไม่ต้องมาซองในโทรศัพท์นี่
ដាក់
จะเห็นเลยสีทองมองกล้องเลย879นี่
តែ ដាក់ទៅ បាំ
ครับคุณผู้ชมนี้ก็ถ้าจากนี้ไปก็จะเป็นประเทศกัมพูชาเลยนะฮะ มีหินสวยๆมากนะครับที่นี่นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่น่ามามากมากครับ น่ามาเที่ยวมาชมมาไหว้
อืม เมื่อกี้ว่าท่านในรูปเนาะจ้ะเนาะ
บ่ทันได้รูปค่ะแต่ว่าเห็นแล้วตอน
เห็น 75
นี่แม่นี่เห็นด้วยตาเปล่านี่
ล่างนะ
อืม
เป็นขอดอยู่นี่
อืม
นี่เป็นเลข7นี่มาส่องในโทรศัพท์ก็ เห็นนี่เป็น87
ก็
นี่87ด้วยนี่ นี่สีทองสีทอง
เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตรงนี้นะ หายไปแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายแล้วส่องหาก่อน
หาให้เห็นกันเนาะ
หาเห็นก่อนค่อยถ่าย
อืม เมื่อกี้ยังไม่ได้รูปก็เห็นเป็น 5775 เนาะ
แถวนี้เองเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
วันนี้รูปแล้วก็บ่ท่านได้เห็นจ้ะเดี๋ยว จักหน้อยค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมจะ ลองส่องดูนะฮะตรงนี้ครับรอยพุทธบาทอีก มาดูว่าเป็นเลขตัวไหนนะ
ส่องข้างหลังกันนี่
เด้ส่องตรงมือแต่จะขึ้นได้เงินเนาะเนาะ
อืม นี่นะท่านผู้ชม
เอ้ยเคยค่ะ
อันนี้ก็เลขหานะท่านผู้ชมเลขหาใหญ่เหมือนกันนะ
แถวนี้แหละวันนั้น
เลขห้าใหญ่เหมือนกันนะ
วันนั้น
แม่มาด้วยนะจ๊ะ
มาเนาะก็มาด้วยกันนี่แหละ
มาเห็น 87
เห็นน้ำแต่มันซองนี่แหละมันทั้งนี้
โอ้วันนั้น
878 ละออง
มันเห็น
778
ที่รอยพระพุทธบาทเนี่ย เห็นไหม75ค่ะ
โอ้โหมองเห็นเป็น75
75
ใช่ค่ะ
75
นี่อยู่ตรงนี้นี่
ไหนสิ
เดี๋ยวก่อนนะ75ค่ะท่านผู้ชม นี่ เห็นคือกันมาอยู่หมองปลายนิ้วนี่แหละ75ชัดๆเลยเนาะ
ย้อนแสง
อันนี้มองไม่เห็นเนาะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามัน
ย้อนแสง
สะท้อนแสง
อันนี้เห็นตัวเลขตอนที่ยังไม่ได้รูปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะยังไม่ทันได้รูป
อืมจ้ะ
เห็น 75
เห็นเป็น 75
เอาซองมันเดี๋ยว สิบอก
ตกโขด
ไหน
นี่ได้แป้งนี่
หินเสียละค่ะท่านผู้ชม
ตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวเอาตรงที่มันได้รูปก่อนค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
เอาลงไปอีกเจ๊
คนละ
เห็นอยู่ชัดอยู่นี่
เออ
75เนาะเจ๊
75
ตรงนี้บ่
สาธุ
เมียเลย
โอ้ย
ตรงใด
ทุ่มเทมากนะฮะ
เอาลงไปตามนู่นมองไม่เห็นแบบนั้นดิ
อ๋อตัวน้อยบ่
มันตัวหน่อยนี่ป่ะ
นี่เด้
เออนั่นละนั่นละ
เจ็ดเด้นี่ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวใด
แต่ว่าเห็น 75
มองเห็นเป็น75เนาะ
เนาะเห็นเป็น 75
เห็นตัวไหนคอมเมนต์ด้วยนะคะท่านผู้ชม
75
เอาถ้ากันมองซองมึงเอาว่าจะเห็นตัวใดที่เดือนสกาวบ่
แม่นแม่น
เห็นแค่สองโต้บ่
ค่ะเห็นสองตัวค่ะแต่ท่านผู้ชมส้มซองไปน้ำกัน
75แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
75เนาะ
ตัวใหญ่ เจ็ดตัวน้อยห้าตัวใหญ่เนาะ
ไม่ชัด
ชัดๆแล้วค่ะ
ไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รู้ดูได้หรือเปล่าดูนะให้ท่านผู้ชมส่อง
อ้าวนี่หาตัวใหญ่ดิหาตัวใหญ่ใหญ่นี่
ถ่ายก็เคยจะ
เห็นบ่
เห็น75
เอาให้เพิ่นเบิ่ง
ให้ผู้ท่านผู้ชมส่งไปเบิ่งน้ำกัน
สรุปว่า
กล่าวเอา
เดือน
เดี๋ยวหลายช่องจัดเดี๋ยวขอเบิ่งแบ่งกันสองเนาะ
จ้า
ขอ
จุดไหนเนาะนี่เนาะ
สาธุลูกหลานขออนุญาตสองเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อย
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปนั่ง
นี่
เห็นคนละตัว
ไม่ลูกแป้งบน
เดี๋ยวให้เพิ่นส่องซะก่อนชัดๆแล้วเขาก็มาลูบแป้งอีกเที่ยหนึง
เคยได้นะ
เจ๊แดง
เดือนสกาวมาดูให้หน่อยตรงไหนนะตรงไหนเอ่ย
มองไม่เห็นเลย
ดูให้หน่อย ขอหน่อยตรงไหนเอ่ย
ตรงไหนเลย
เมื่อกี้
ยังมาพี่ดูยังมาพี่เอากล่องเจ้าใส่นี่ดูมันอยู่นี่แหละ75เดี๋ยว
เจ๊แดง
มันต้องล่อกล่อง
แล้วกล่องเลขออก
ศูนย์นี่นี่ศูนย์
กล่องเขามันใส่บ่ได้แล้ว
นี่
ศูนย์ใหญ่ๆนี่นี่เนาะเห็นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเห็น75อยู่นี่แหละเห็นสัตว์อยู่
ไหนเนาะเดี๋ยว
นี่ได้ส่องนั่นบ่นี่ละ
สาธุสาธุ
เดือนสกาวเห็น75แล้วแต่ว่าให้ท่านผู้ชมส่องมึงไปน้ำกันกับเดือนสกาวว่าเห็นคือกันบ่
มาส่องที่
เนาะ
ตรงรอยพุทธบาทนะครับผม
ครับท่านผู้ชมนะครับ แต่เดือนสกาวเพิ่นเห็น75
ค่ะ
แต่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นตัวใดเนาะ
กันเลยเนาะ
บ่
ที่ลงเมื่อวานนะ7557นะ
อืม
จ้ะได้ตัวเดียวกันกับต้นเข่งนะ
แต่ว่าเห็น75
จอมปลวกก็7557
บางจ
เพิ่นเห็น75เนาะ
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนบ้างคะคอมเมนต์มาด้วยค่ะท่านผู้ชม
ทายคะแนนเจริญ
ครับโอเค
จับนิ่งๆไว้เลยบ่ต้องใส่ จับนิ่งๆไว้จังซั่นล่ะให้ท่านผู้ชมเขาเพิ่นส่องเองแล้ว
จำตายไกลเก
อันนี้
แต่เดือนสกาวเนี่ยเห็น75แล้วท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดือนสกาวเห็น75อยู่เนาะกล่องเดือนสกาวก็อยู่ใส่ดอก
ห้าดินี่ห้า นี่เลขห้า
เจ๊แดงเห็น5ครับผมเป็นสกาวเห็น75ครับผม
นี่อยู่ฟังนี่ห้า
เห็นหาตัวเดียวบ่
เห็นเลข5บ่เจ๊แดง
เห็นเลขห้า
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นเลขศูนย์อยู่ตรงใดล่ะ
มองเห็นเป็น5กับ0บ่
นี่ศูนย์ตัวใหญ่
จ้ะ
มาอยู่นี่เห็นเลขห้า
อ๋อ
57มาดิ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาห้าดิ
ซอยกันเบิ่งซอยกันดูเด้อท่านผู้ชม
นั่นลมมาแล้ว
ลมมาแรงแสดงว่าแมนแล้วนี่
แม่นแล้ว
75
ครับ ลมแรงมากนะ
เห็นเป็น
โอ้นี่เลข5 ชัดมาก
ใช่ไหม แม่
เดือนสกาว5ชัดมากเลยเนี่ย
นั่นบ่
5ใหญ่เลยเนี่ย
เห็นอยู่หมู่เดียวกัน
นี่5ใหญ่มากเลยนี่เบิ่งนี่เลข5เลยใหญ่เบ้อเบ้อเลย
นี่นะคะ
แต่ข้างหลังเนี่ย
เจ๊แดงก็มองเห็นเป็นเลข5กับ0
75 75เออนี่
ก็ลองส่องไปกับเจ๊แดงนะคะเพราะว่า รอยพระพุทธบาทก็ให้โชคเข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะ
หาอย่างท่านผู้ชม
โอ้ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือ น้ำแดง100 ขวดนะครับ ก็มีมะพร้าว มีมะพร้าวก็ นะครับ
พูดดังๆ นาได้หรอโอ้นี่บอก โอ้นี่คอนยื่นตัวนี้คอน
สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภขอพรนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เนิน 400 นะครับ พาท่านผู้ชม มาเซ่นไหว้นะครับวันนี้มา พร้อมทีมยูทูบเบอร์หลายช่องเลยนะครับโดยเฉพาะช่อง ใหญ่ที่มาจากอุดรก็มีเจแดงคนเดิมแล้วก็เดือนสกาวแล้วก็ มณีชาแนลแล้วก็ละอองชาแนลแล้วก็หลายๆช่องนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ผมเองเอทิพันธ์นะครับวันนี้เรามา เปิด ของเดือนสกาวนะครับถูกเลขนะครับ3ตัวตรงๆที่นี่นะครับ น้ำแดง100 ขวดนะครับทั้งวันนี้ได้ก็จะเป็น1,000 ขวดใช่ไหมครับเดือนสกาว
ใช่ค่ะใช่
ถ้าได้เดือนนี้ก็จะ1,000 ขวดเลยนะฮะ
ขวดเนาะ
โอ้โหทิศพันธ์ก็สมทบด้วยนะฮะแต่ค่อยถูกก่อนนะครับแต่ตอนนี้ ครับ <laughs> เดี๋ยวทิศ แอดช่องขุมทรัพย์พญานาคเดี๋ยวจะไปนั่นเหมือนกันนะครับวันนี้ก็บนบานไว้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีโชคมีลาภก็ จะมาไหว้เหมือนกันแต่ว่าบนบานไว้เกี่ยวกับช่องของขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
เอา จักหน่อย ฮะ เดี๋ยว
ถ้า
จอเลย
จ้าเจาะเลย
มีรายได้จากช่อง YouTube ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ จะซื้อน้ำส้มน้ำแดงนะครับมา ไหว้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาไหว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะไปเตรียมช่วยจัดกันนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมนะครับชมบรรยากาศเรื่อยๆตรงนี้นะครับแล้วมีเลขตัวไหนได้เลขตัวไหนก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมพร้อมๆกันเลยนะครับติดตามให้จบคลิปนะครับ
ไลฟ์สดอยู่บ่
บ่ฮะ บ่มีสัญญาณนะ <laughs> บ่มีครับตัวนี้ โอ้โหเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวจะช่วยเปิด ครับนี่ก็ น้ำแดง100 ขวดนะครับโอ้โหถ้าเป็นพันขวดไม่ถึงนี่หรอ
ค่ะ
ดีนะ
ค่ะ
อันนี้แค่100 ขวด <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตช่วยหน่อย
เจ๊แดงแล้วก็เดือนสกาวแล้ว
อ่ะ
รู้สึกว่าคน
ขุมทรัพย์พญานาคแล้ว
เปิดขวดนี่เหนื่อยแล้ว
คนเปิดขวดนี้เหนื่อยแล้วจะ
เหนื่อยแล้วเห็น
ชมนะคะท่านผู้ชมมาขอพรจากพระพ่อองค์ดำนะคะ
นะ
โอ้
พระพุทธรูปองค์ดำนะคะ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นี่มาเคยมาขออยู่เที่ยนึง
ที่ว่างวดที่ผ่านมาก็ให้สามตัวตรงๆนะ
สาธุ
เนาะ
โอ้ต้องโจนั่นก่อนเนาะ
มาเที่ยวหันมาเห็น2332คนลุกเวิบรถกำกลก็จะพักกันนี้กันเบิดมาซองอยู่ผู้เดียว
กาแล้วก็ขุมทรัพย์พญานาค
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดือนสกาวสี
น้ำแดงมาขึ้นไหว้
เฮ็ดน้ำหอมเจ
แดงน้ำส้ม
วันนี้นะคะท่านผู้ชม
เฮ็ดน้ำหอมแล้วก็ล้าง
ผลไม้
เดี๋ยวเดือนสกาวสี
แกะเลยดีกว่า
5 อย่างนะคะท่านผู้ชม แล้วก็น้ำแดง100
เปิด
ขวดนะคะ
หมากพลู
นะคะผู้โชคดีของเรางวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม
เย็นๆความใจเย็นๆ
ใส่ในถาดเนื้อหมากพลูนะ
ถูกเยอะไหมคะพี่เดือน
เนี่ยเนาะใส่ในถาดเลยก็ได้นะ
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตจ้ะ
พอสมควรอยู่ค่ะได้พอสมควรอยู่
ค่ะมาเอาเองเนาะพี่เดือนเนาะ
ค่ะมาเอาเองได้เยอะอยู่ค่ะได้เยอะ
อุ๊ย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 
ผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้
เจ๊โทษที
ค่ะ
ชมวันนี้ก็เดินทางมา เซ่นไหว้แก้บนนะคะท่านผู้ชม น้ำแดง100 ขวดนะคะแล้วก็ผลไม้ค่ะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภต่อนะคะ
หมากพลูไว้ในถาดเลยเนาะ
อืม
จากบกมันบ่
เหยียบน้ำแดง
แล้วรอบหน้านี้
งวดที่ผ่านมา
ก็ได้ตัวเลขจากที่นี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะจุดธูป
จากการเสี่ยงจุดธูปเสี่ยงนะคะเสี่ยงทายนะคะ สามตัวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุยถึงเลขคนลุกทุกทีเลย
ละ
นี่งง
นั่นละจะถูกเลยนี่
ถูกแค่นี่
คุยถึง
ไว้นี่เพิ่นนำนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ คุยถึงเลขแล้วคนลุกอ่ะ
ได้เยอะอยู่ค่ะได้เยอะอยู่ค่ะ
เป่าน้ำเป่าน้ำ
วันนี้ก็ได้ น้ำแดงมาถวายมาเนาะ
เนี่ย
ค่ะผลไม้5อย่างแล้วก็ น้ำแดง100 ขวดค่ะ
น้ำแดง100 ขวดนะคะ ผลไม้5 อย่าง
เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น1,000 ขวดค่ะ แต่ผลไม้ก็จะห้าอย่างเหมือนเดิมเพราะว่า ขอห้าแล้วมีโชค
ที่มีถุงไว้ใส่ไหมไม่ใส่ก็ได้ มีอะไรใช่ไหมมีอยู่
แกแล้วก็จะมาจุดธูปอีกขออีกรอบหนึ่ง
ก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้ เข้าทุกงวดทุกงวดเนาะ
ค่ะเนาะขอให้ถูกขอท่านผู้ชมทางบ้านถูกด้วยเนาะค่ะเนาะ
เพื่อเพิ่นได้ปิดลงเมียย่ามเพิ่นล่า
เออเนาะเออใช่ใช่ สาธุ
ท่านผู้ชมทางบ้านถูกเราก็ดีใจเราก็ถูกเราก็ดีใจเนาะ
แล้วทายวางตามให้นะพริกวางนะพริกวาง
จัดแล้วเพิ่นยังเข้าไปไหว้
เนาะเดี๋ยวจัดให้เสร็จก่อนก็ได้ หรือเอาไว้ข้างบนก็ได้มั้งเนาะที่
ก็ได้
เออทางบนน้ำเปล่า ไว้